ส่วนทางด้านจังหวัดนราธิวาสค่ะได้มีการจัดงาน NARA มหาสนุก มหกรรมการค้า สองพันยี่สิบห้า เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองชายแดนใต้ค่ะ ที่บริเวณลานนกเงือกเขื่อนท่าพระยาสายอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส นายวิชาญ ชัยเศรษฐสัมพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ได้เปิดงาน NARA มหาสนุก มหกรรมการค้า สองพันยี่สิบห้า มหกรรมการค้าชายแดน ณ เมืองชายแดน ครั้งที่สอง ซึ่งอยู่ภายใต้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าชายแดนจังหวัดนราธิวาส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานนี้นะคะก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ เพื่อที่จะเสริมสร้างรายได้แล้วก็เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการผ่านทางช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ อีกทั้งเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เส้นทางวิถีพหุวัฒนธรรม เชิดชูเมนูอาหารพื้นถิ่นให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยว ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกพื้นที่ รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย เดินทางมาท่องเที่ยวและร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
นอกจากนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสได้ร่วมจัดนิทรรศการกิจกรรมการสาธิต หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนู เชิดชูอาหารถิ่น นำเสนอขนมอาเกาะและตูปะสู่ตรง กิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม และยังมีกิจกรรมนั่งรถชมเมืองท่องเที่ยวเส้นทางวิถีพหุวัฒนธรรมค่ะ โดยจะได้สัมผัสกับบรรยากาศเมืองนราธิวาส ผ่านการร้อยเรียงเรื่องราววิถีพหุวัฒนธรรมในเส้นทางท่องเที่ยว ผ่านรูปปั้นช้างคู่เทวสถานพระพิฆเนศ หอนาฬิกาเก่าแก่เมืองนราธิวาส และอนุสรณ์สถานนกสื่อสันติภาพอีกด้วย ก็เชิญชวนประชาชนนะคะมาเที่ยวชมงานเลือกซื้อสินค้าต่างๆได้ทั้งอาหาร สินค้า โอท็อป เอส เอ็ม อี และวิสาหกิจชุมชน ซึ่งมีผู้ประกอบการจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศนำสินค้ามาจัดจำหน่ายกว่า หนึ่งร้อย คูหา นอกจากนี้ก็ภายในงานมีจุดเช็คอิน รวมถึงการแสดงร่วมสมัยและการแสดงดนตรีตลอดทุกค่ำคืนค่ะ